เขากระวนกระวายใจเพราะความเงียบของคุณ เขาคือใครขออภัยบอกทีนะคะ ใครที่กำลังกระวนกระวายใจนะคะ เพราะความเงียบของคุณขออภัยบอกที เดี๋ยวเรามาดูพลังงานของคุณกันก่อนนะคะ ขอพลังงานของคุณที่เข้ามาดูคลิปนี้หน่อย คุณจะมีบุคลิกลักษณะมีพลังงานประมาณไหน แปดดาบพลังงานของคนธาตุลมนะคะ เมถุนตุลกุม คิงถือถ้วยพลังงานของคนธาตุน้ำ มีนกรกฎพิจิก แปดดาบพลังงานของคนธาตุลม The Empress พลังงานของคนธาตุดินมังกรพฤษภกันย์ แล้วก็ ควีนถือไม้พลังงานของคนธาตุไฟเมษสิงห์ธนู มีพลังงานของคนธาตุลม คนธาตุน้ำ คนธาตุดิน คนธาตุไฟมาครบทั้ง4ธาตุเลยนะคะ หลายอารมณ์มากๆนะคะ ยามจะดีก็ดีใจหาย ยามจะร้ายขึ้นมา ยามจะดุขึ้นมาก็คือ ดุพอสมควรนะคะ ดุเด็ดขาดชัดเจนแล้วก็แข็งกระด้างในท่าทางท่าทีด้วยนะคะ มีทั้งมุมที่อ่อนโยน มีทั้งมุมที่เข้มแข็งแล้วก็แข็งกระด้าง มีทั้งมุมที่มองโลกในแง่ดี แล้วก็มุมที่มีพลังงานลบๆในตัวเอง เครียดกังวลว้าวุ่นใจ แบกไว้เองไม่บอกใครนะคะ คุณเป็นคนที่จิตใจดีนะคะ หากว่าเรื่องราวหรือสถานการณ์ปกติคุณจะเป็นคนที่ยิ้มแย้มแจ่มใสมองโลกในแง่ดี มีความรักให้กับทุกคน แต่หากว่าอยู่ในอารมณ์เครียดนะคะ พบเจอปัญหาอุปสรรคนะคะ คุณจะนิ่งๆเงียบๆเป็นอีกคนหนึ่งเลยนั่นเองนะคะ ไม่พูดกับใคร ไม่อยากสุงสิงกับใคร เก็บตัวเองปิดตัวเองมากๆนะคะ เรามาดูกันว่าใครที่รู้สึกกระวนกระวายใจในความเงียบของคุณนะคะ ใครที่กระวนกระวายใจเพราะความเงียบของคุณ เด็กถือไม้พลังงานของคนธาตุไฟเมษสิงห์ธนู The Emperor นะคะ พลังงานของคนราศีเมษ หกไม้นะคะ พลังงานของคนธาตุไฟ ห้าดาบพลังงานของคนธาตุลมเมถุนตุลกุม สามถ้วยพลังงานของคนธาตุน้ำนะคะ มีนกรกฎพิจิก มีพลังงานของคนธาตุไฟ คนธาตุลม คนธาตุน้ำ มีความเป็นเนื้อคู่ เป็นความรัก เป็นคนรักกันสูงมากๆ มี The Emperor กับ The Empress ที่ขึ้นมา เป็นคนที่มีอีโก้ มีทิฐิเหมือนกันเลยนะคะ โกรธเงียบงอนเงียบ ดุเงียบๆนะคะ แต่ว่าคนคนนี้เขาไม่ยอมอ่อนให้กับใคร ไม่ยอมขอโทษใครก่อน แต่คนเดียวที่เขายอมให้ เขายอมอ่อนให้ มีแค่คุณเพียงคนเดียวเท่านั้นนะคะ คุณมีความสำคัญต่อหัวใจเขามาก แล้วก็เป็นคนเดียวที่เขารักด้วยนะคะ เรามาดูกันนะคะว่าทำไมเขาถึงกระวนกระวายใจในความเงียบของคุณนะคะ เพราะอะไรนะคะ เขาอาจจะทำบางสิ่งบางอย่างที่ไม่ถูกใจคุณนั่นเองนะคะ ความเงียบที่เกิดขึ้นเกิดจากความไม่พอใจเกิดจากความงอนนะคะที่ขึ้นมา สองดาบนะคะ ปิดกั้นนะคะ ยังโกรธอยู่ยังไม่ได้พูดไม่ได้คุยนะคะ เขารู้สึกเสียใจแล้วสำนึกผิดในสิ่งที่ทำให้คุณไม่พอใจนะคะ แล้วก็อยากแก้ไขนะคะ อยากทำสถานการณ์ต่างๆให้ดีขึ้น อยากทำตอนนี้นะคะ คุณอยากให้เขาทำอะไรเขาจะทำให้เดี๋ยวนี้ตอนนี้วินาทีนี้เลยนั่นเองนะคะ หากสั่งให้มาก็จะมา หากสั่งให้ไปก็จะไป หากสั่งให้ทำอะไรก็จะทำทุกสิ่งทุกอย่าง เพื่อให้สถานการณ์ดีขึ้น เพื่อให้คุณหายโกรธ เพื่อให้คุณหายงอนเขานั่นเองนะคะ พลังงานของคุณทั้งคู่เป็นคนรักเป็นคู่รักที่รู้จักรู้ใจกันพอสมควรนะคะ ขิงก็ราคาก็แรงไม่ค่อยยอมกัน แต่ถึงเวลาที่คุณโกรธมาจริงๆ คุณงอนมาจริงๆ เขาก็พร้อมที่จะง้อ เขาก็พร้อมที่จะอ่อนให้กับคุณ ขอแค่คุณสั่งมา เขาพร้อมจะทำทุกสิ่งทุกอย่าง เขาก็เป็นคนดุคนหนึ่งนะคะ แต่เทียบความดุแล้วคุณดุกว่า เขาก็เป็นคนที่เด็ดขาดคนหนึ่ง แต่เทียบความเด็ดขาดแล้ว คุณก็ยังคงเป็นคนที่เด็ดขาดกว่านั่นเอง เขาจึงเป็นคนที่ยอมให้กับคุณ แม้ว่าตอนทะเลาะกันนะคะ จะไม่ยอมกันก็ตาม แต่หากว่าคุณโกรธคุณไม่พอใจคุณเลือกที่จะเงียบ เขาก็จะเป็นคนที่ง้อคุณนั่นเอง เพราะว่าความเงียบของคุณมีอิทธิพลกับเขามากๆ เขาไม่ชอบเลยเวลาที่เห็นคุณเงียบนะคะ เขาชอบที่ คุณอารมณ์ดี หรือหากว่ามีเรื่องที่ไม่เข้าใจกันก็ทะเลาะกันดีกว่า ทะเลาะกันแล้วก็ดีกันปรับความเข้าใจกันกลับมารักกันเหมือนเดิม แต่ว่าหากว่าคุณเงียบนะคะ เขาจะเดาทางคุณไม่ค่อยออก เขากลัวว่าเขาจะทำบางสิ่งบางอย่างที่ผิดพลาดไปกว่าเดิม แล้วคุณจะโกรธเขามากกว่าเดิมนั่นเอง ความไม่พอใจของคุณ ความเงียบของคุณจึงมีอิทธิพลกับเขามากๆ เขาจะรู้สึกกระวนกระวายใจแล้วก็ทำตัวไม่ถูกนั่นเองนะคะ